A few minutes later.
แม่งเอ้ย โอ้โห ผมว่าวมาตั้งนานลืมเปิดไมค์ให้ตายเหอะ ว่าวมาจนถึงสองพัน ไอ้บ้า ไอ้บ้า เออโกรธลงที่แมว ใช้ความโกรธให้เป็นประโยชน์ ใช้ความโกรธให้เป็นชี่ ใช้ชี่ อ่า เผื่อคนถามว่าชี่คืออะไรนะครับ ชี่เป็น อ่า คำศัพท์ที่ถูกนิยามในการแพทย์แผนจีนนะฮะ ชี่ก็คือสิ่งที่เรารับรู้ไม่ได้นะฮะ อารมณ์เหมือนอะตอมนั่นเอง มันเป็นสิ่งที่เล็กที่สุดที่มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ ส่วนคุณสมบัติของชี่เนี่ยนะฮะ ผมต้องมาสอนจริงๆเหรอวะ ผมมาสอนแพทย์จีนในนี้จริงๆเหรอวะ เหนื่อยวะ โอ้ยผมเสียดาย ผมเสียดายที่ไม่ได้อัดเสียงตัวเองที่พูดไปเมื่อกี้ คือแบบพูดพูดไปเยอะมากๆ ผมพูดไปแบบตั้งแต่หนึ่งถึงสองพัน คือผมพูดไปแบบเหมือนพูดคนเดียว เออจริงๆก็พูดคนเดียวแหละ เอาจริงๆทุกคลิปผมก็พูดคนเดียวนั่นแหละครับ เพราะว่า แบบว่า เออ เราทำยูทูบเบอร์คนเดียว ไม่มีใครคุยด้วย เราก็ต้องคุยคนเดียวถูกไหม ยังไงก็มาคุยกับผมในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ ผมจะได้ไม่ดูเหงาเกินไป อ๋อใช่ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมพิมพ์เร็วขนาดนี้นะครับ ผมใช้เคล็ดลับ สูตรประถมนะครับ เพื่อนๆรู้จักคำว่า ฟหกดเอกอาสวไหมครับ ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนเขาเรียนเหมือนผมหรือเปล่านะ แต่ว่าสมัยผมเนี่ย ต้องเรียนประถมเนี่ย ต้องนั่งคีย์คอม แล้วก็กด ฟหกดเอกอาสว ฟหกดเอกอาสว ข้างบนดอเป็นพอกับอะ ข้างขวาดอเป็น เอ อะไรประมาณเนี้ย เออ ฟหกดเอกอาสวไปเรื่อยๆ นั่นแหละเคล็ดลับ นี่ผมช่วยประเทศได้แค่ไหนนะ คือ สี่พัน แต้มของผมอะ มันคือเท่าไหร่ใน ใน แปดสิบห้า บิลเลียนวะ หนึ่งในเท่าไหร่วะ ผมน่าจะเป็นแค่แบบ อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ กำลังที่ส่งไปให้กับประเทศชาติ คนอื่นเขาส่งกันไปเท่าไหร่วะ เราเป็นสตรีมเมอร์ตัวน้อย เอาสักหมื่นหนึ่งก็น่าจะน่ารักแล้ว ห้าพันอาจจะน้อยไป ฟอกดอยกับสวไปลุย เอาวะ ฟอกดอยกับสว ขอร้องอย่างเดียวนะครับ คีย์บอร์ดอย่าพังนะ ขอร้องละ เปลี่ยนปุ่มบ้างดีกว่า อ่า เอ้ย คิว ดับเบิลยู เอส ดี ป่ะ นี่ โห ขึ้นลงซ้ายขวา ขึ้นลงซ้ายขวา ขึ้นลงซ้ายขวาบนล่าง เอ บี ขึ้นลงซ้ายขวาบนล่าง เอ บี สุดเกมใครทำบ้างเนี่ย ผมมาทำอะไรแบบนี้ทำไมนะ นี่ เจ้าแมว ครับ ผม เรามาทำอะไรแบบนี้ทำไมอะ ไม่รู้ครับ เหรอ แล้ว เอ่อ นายมีไว้เพื่ออะไรอ่ะ ไม่รู้เว้ย อ้าวเหรอ ใช่ แมวมันกวนผมประมาณเนี้ย ใช่ เหรอ ใช่ เหรอ ใช่ เฮ้ย โมโห เออ เอาว่ะ ใช้ เอาทุกคนอย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับ ครับผม ไม่ได้บอกมึง เรื่องของกู อ๋อ โอเค กลายเป็นเหมือนแมว เหมือนจิตใจของแมวสองตัวคุยกันในร่างเดียว เฮ้ เฮ้ เฮ้อ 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 เหนื่อย ดื่มน้ำหนึ่งนะ อึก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 เฮ้ย เอาว่ะ ผมว่ามันได้คอนเทนต์อยู่เลย สนุกอยู่ เออ เฮ้ย ค้าง ขอร้องละ อย่าเป็นอะไรที่คอมกูนะ ขอร้องละ เดี๋ยวนะ ถ้าผมกดแบบว่าสิบปุ่มพร้อมกันมันจะขึ้นเท่าไหร่วะ ตอนนี้สามเก้าเก้า สมมติผมกดสามปุ่ม สาม อ๋อ สี่ศูนย์สอง โอเค แปลว่าเราสามารถกดอย่างนี้ได้ถูกไหม อ่ะ อ่ะ แม่งเอ้ย เด้งไปหมด ชึบ นี่ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกปุ่มพร้อมกัน ทำไมขึ้นแค่สามวะ โกงกูเนี่ย เนี่ย ขึ้นทีละสามเอง ผมกดหกปุ่มแล้วเนี่ย ถ้าผมกด อ่ะ นี่สี่ ต้องขึ้นเป็นสามหก โอเค ไม่โกง อีกสี่เป็นแปด รอบนี้ต้องขึ้นเป็น อ่า สามสิบหกบวกแปด ติ๊กตอก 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 วิชาคณิตสี่สิบสี่ เฮ้อ เฮ้ย เอาอ่ะ เขาไม่โกงเรา งั้นเราจะไปทีละแปด เซตละแปด อย่างนี้ไปเรื่อยๆ อ๋อ บางทีมันก็แฮงนี่หว่า อ๋อ หรือนิ้วผมมันไม่ลงวะ สามเจ็ด บวกแปด บวกแปด เนี่ยเนี่ย มันไม่แปดบางที นี่เจ็ดเอง นี่ นี่หก เฮ้ย แอปมันโกงเราเว้ยคุณผู้ชม คือ เออ ผมแบบ อยากถ่ายแต่ผมไม่มีกล้อง ช่างมันเถอะ กดต่อแล้วกัน เฮ้ย ผมว่าผมเอามาทำละคร POPCAT ได้ สวัสดีเจ้าแมว สวัสดีครับ นายชื่ออะไร POPCAT เสียเวลา กดต่อไปเถอะ เมื่อไหร่จะถึงหนึ่งหมื่นสักที ทำไมฉันต้องตั้งเป้าไว้ที่หนึ่งหมื่นด้วย ฮะ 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 กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับคุณผู้ชม มีเด็กน้อยคนหนึ่งใส่แว่น ตาตี เล่นเกม มีนามว่าเม เมหมวกแดงคุง ใช่ เขาอาศัยอยู่ที่บ้านนะครับ เป็นยูทูบเบอร์ เขาทำอาชีพเป็นแบบว่ายูทูบเบอร์ แล้วก็เรียนไปด้วย วันหนึ่งครับคุณผู้ชม เอ้ย ลืมคุณผู้ชมเอาใหม่ วันหนึ่งครับคุณผู้ชม เขาได้ข่าวมาจากโทรศัพท์ว่ายายของเขาเนี่ยนะ เนี่ยนะ ป่วย เขาก็เลยหยิบตะกร้า สวมผ้า ไม่ใช่แป๊บนึงนะ สวมหมวกแดงใบเก่ง หนูน้อยหมวกแดงเออถูกแล้ว เฮ้ยอย่าอย่า spoil ดิโอ้ยเออเขาคนนั้นนะฮะก็ใส่หมวกแดงไปเก่งแล้วก็เดินไปตามทาง เดินไปตุ๊กติ๊กต่อมต่อยตุ๊กติ๊กต่อมต่อยตุ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กต่อมต่อย เดินไปเพื่อจะเอาผลไม้เอากระเช้าผลไม้ไปให้ยายของเขาที่ป่วยอยู่ ที่เขาได้ยินมาว่าป่วยอยู่เข้าใจใช่ไหมครับน่าจะเข้าใจกันแหละครับเย่ นั่นแหละครับเขาเอาตะกร้า ตุ๊กตาเดี๋ยวไม่ใช่เขาเอาตะกร้า กระต่ายเฮ้ยไม่ใช่กระต่ายเอ๊ะกระต่ายอะไรวะเนี่ยโอ้นึงเมาแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าเขาเอาตะกร้าผลไม้ ถือไปก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟไหม้สบงแฮ่ผิดมุกโทษที ล้อเล่นนะครับเฮ้ยเจ็ดพันแล้ว นั่นแหละครับเขาถือกระเช้าผลไม้ไปเดินตุ้มติ๊กต่อมต่อยตุ๊กติ๊กต่อมต่อยค่อยๆเข้าไปในป่าเพราะว่ายายของเขาอยู่ในป่า นั่นแหละฮะเขาก็ถือกระเช้าเดินซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดินขวาและเดิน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 ย่องซ้ายขวาผิดเพลงโทษทีเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เอาแค่นี้แหละ เอาเป็นว่าเขาค่อยๆเดิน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 ย่องเอาใหม่ เอาเป็นว่าเขาค่อยๆเดินเข้าไปในป่า เขาเจอเสือตัวหนึ่ง มันถามว่าเขาจะไปไหน เขาเลยตอบ ออกไปว่า ครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเจอนกตัวหนึ่งนะฮะมันถามว่าเขาจะไปไหน เขาเลยตอบออกไปว่า อย่างน้อยก็ไม่ต้องเสียใจคนลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ไม่ได้นั่นแหละ เขาเดินเข้าไปในป่า เมื่อไหร่เขาจะออกจากป่า เขาเดินเข้าไปในป่าครับคุณผู้ชม เขาไปเจอกับหมูน้อย ห้าตัว พูดผิดเขานับผิดนะครับเพราะว่าแว่นเขาเบลอเขาก็เลยหยิบแว่นขึ้นมานะครับแล้วก็ เช็ดกระจกแว่นเช็ดกระจกเลนส์แว่นเพื่อมองให้แว่นมันกระจ่างชัดและมองได้สะดวกกว่านี้ พอเขามองไปเขาก็พบกับ พับกบแพม หาไหมช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเขาก็พบกับลูกหมู สามตัวที่อยู่กับแม่หมูในบ้าน ต้นไม้ ที่สูงแปดเมตรเขาก็เลยยืนมองว่าแบบเอ๊ะ หมูบ้าอะไรขึ้นมาอยู่บนต้นไม้สูงแปดเมตรได้และสร้างบ้านได้ด้วยโอ้โห ประหลาดจริงๆเลย แล้วเขาก็จ้องดูหมูตัวนั้นราวกับ stalker คนหนึ่ง เขาได้เห็นหมูตัวนั้น ลงมาจากต้นไม้ แล้วเขาก็เห็นหมูอีกตัวหนึ่งลงมาจากต้นไม้ แล้วเขาก็เห็นหมูอีกตัวหนึ่งลงมาจากต้นไม้ เท่ากับเขาเห็นหมูกี่ตัวลงมาจากต้นไม้ครับ คุณผู้ชม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ถูกต้องครับ มีหมูทั้งหมดสามตัวลงมาจากต้นไม้นั่นเอง ว้าว หลังจากที่หมูลงมาจากต้นไม้ เขาก็คอยสอดส่องหมูว่าหมูที่ปีนต้นไม้ได้เนี่ยตั้งใจจะทำอะไร เขาเห็นหมูสามตัวนั้นครับ ยืนประชุมกัน ประชุมกันในวาระอะไรก็ไม่ทราบ แต่ว่าเหมือนอยู่ๆพอเขาจะเข้าไปฟังให้ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น และใกล้ขึ้น หมูก็เลิกประชุม แหม เพราะว่าเขาฟังภาษาหมูไม่ออก เอาเป็นว่าเขาได้ยินเสียงหมูประชุมกัน เขาก็เลยลองไปฟัง พอไปฟังฟังไม่รู้เรื่อง รู้ตัวอีกทีหมูสามตัวก็แยกจากกันไปไหนก็ไม่รู้ แล้วว่าตอนนี้มันเป็นเวลาที่ดึกมากแล้วนะครับ ในตอนนั้นนะฮะ Mezukung ก็เลยตัดสินใจนะครับ ปีนขึ้นต้นไม้แปดเมตรนะฮะ เพื่อไปขอ อ่าหมูสองตัวที่อยู่บนนั้นพักอาศัยนะครับ สุดท้ายเขาก็พักอาศัยกับหมูอยู่หนึ่งคืนนะฮะ ตื่นลงมานะครับ เอ้ย ตื่นขึ้นมานะครับผม เขาก็ได้รับอาหารเป็นซีเรียล บอกยี่ห้อไม่ได้ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวไม่ได้สปอนเซอร์ แต่ว่าถ้ามีซีเรียลยี่ห้อไหนอยากให้ได้สปอนเซอร์ก็ติดต่อมานะครับ ติดต่อได้ทาง อ่า เออ ผมไม่เคยทิ้งช่องทางติดต่อไปนี่หว่า เออ นั่นแหละผมคิดว่าช่องผมน่าจะยังไม่มีงานนะ ถ้ามีงานก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยครับ แล้วเดี๋ยวให้ช่องทางติดต่อไปในคอมเมนต์แล้วกันนะฮะ เออ นั่นแหละ เอาเป็นว่าผมกิน ไม่ใช่ผม โทษทีเอาใหม่ มีหมวกแดงได้กินซีเรียลจากเจ้าหมูสามตัว เอ้ย จากเจ้าหมูพ่อแม่หมูสองคนนั้นนะครับ แล้วเขาก็เลยลงไปเพื่อจะไปหายายต่อ เฮ้ย ทุกคนยังมีคนจำได้ไหมว่าเขามาหายาย <laughs> เอ้ย ลืม ลืมกดไปด้วย ยังมีคนจำได้ไหมว่าเขามาหายาย <laughs> ลืมกดด้วย โอเค ต่อ นั่นแหละครับ เขาก็เลย ตุ้งตุ้ง ตุ้ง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  ขอไปรับโทรศัพท์แม่ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง
A few moments later.
หลังจากนั้นนะครับ เขาก็ลง ตุ้งตุ้ง ตุ้ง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 
Later.
จากนั้นเขาก็เดินลงจากต้นไม้ปีนไป ตุ้งตุ้งตุ้งไม่มีแล้วโทษที เขาปีนลงไปนะครับ แล้วเขาก็เจอบ้านสามอันนะฮะ บ้านหนึ่งนะครับทำจากฟาง อีกบ้านหนึ่งทำจากไม้ อีกบ้านหนึ่งครับ ไม่น่าเชื่อทำจากอิฐ สิ่งแรกที่เขาสงสัยนะครับ ไม่ใช่ว่าใครสร้างบ้านพวกนี้ สิ่งแรกที่เขาสงสัยก็คือ กลางป่ากลางเขา มึงเอาอิฐมาจากไหน ฮะ เอามาจากไหน ช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่าเขาเจอบ้านสามหลัง แล้วเขาก็เลยเดินไปที่บ้านหลังแรก เขาก็ลองเคาะประตูดู ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกกระล็อกก๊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 อกกระล็อกก๊อกก๊อกก๊อกกระล็อกก๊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 อกกระล็อกก๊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 อก ไม่มีใครตอบ และอยู่ๆบ้านฟางนี้ ก็พังลง เขาสงสัยมากว่าทำไมทั้งๆที่เขารู้สึกว่าเขาเคาะไปแค่แบบ เบาๆนิดเดียวทำไมบ้านถึงพังลง เขาก็เลยกลัวนะครับ ไม่ใช่กลัวสิพอบ้านพังลงเขาไม่เจออะไรเลยอยู่ในนี้นะฮะเขาก็เลย ลองเดินไปที่บ้านอีกหลังหนึ่งที่ทำจากไม้ ทีนี้เขาก็ลองเคาะอีกนะฮะ ไม่น่าเชื่อ เคาะไปก๊อกก็ล็อกก๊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 อกล็อกก๊อกก๊อก ฮัลโหลมีใครอยู่ในบ้านไหม ไม่มีใครตอบอีกแล้วครับ เขาก็สงสัยว่าทำไมไม่มีใครตอบเลยแถวนี้ไม่เป็นมิตรกันเลยเหรออ๋อเขารู้แล้วครับ ที่ไม่มีใครตอบเขาเพราะเขาไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย ช่วงนี้ยุคโควิด สิบเก้า ทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับสู้ๆนะครับทุกคนเราจะผ่านโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับลืมๆๆแฮ่ครับแฮ่ พอเขานึกขึ้นได้เขาก็เลยเดินไปที่บ้านอีกหลังหนึ่งเพื่อขอหน้ากากอนามัยก่อนที่จะไปหายายยังจำได้ใช่ไหมครับทุกคนว่าเขาไปหายายเขากำลังจะไปหายาย ฮ่า หนึ่งแปดพันหนึ่งร้อยแปดพันสองร้อยศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด แปดพัน สองร้อยสิบห้าเป๊ะเป็นไงโคตรเก่งเย่ นั่นแหละ เขาไปเคาะบ้านที่ทำจากอิฐ เขาเคาะแล้วก็แบบ ถามว่าทำไมน่ะเหรอเพราะว่าบ้านเนี้ยประตูยังทำจากอิฐเลยแล้วกูจะเข้ายังไงเคาะยังไงให้มีเสียงวะฮะฮะฮะ ฮะ ผมทำอะไรอยู่นะอ๋อใช่ผมเล่านิทานนี่หว่านั่นแหละครับพอเขาเคาะบ้านที่ทำจากอิฐ เขาก็เคาะแล้วมันไม่มีเสียง เขาก็เลยตัดสินใจเดินจากไปเย่ไปไปหาคุณยายกันต่อนะครับเขาก็ค่อยๆเดินไปที่ป่าเดินเข้าไปเดินซ้ายเดินขวาก้าวหน้าก้าวหลังก้าวซ้ายก้าวขวาก้าวหน้าก้าวหลังเขาเพิ่งรู้สึกตัวว่าเขาไม่ไปไหนเลยเพราะว่าเขาเดินซ้ายเดินขวาเดินหน้าแล้วก็เดินหลัง สุดท้ายมันอยู่ที่เดิม เขาก็พอรู้สึกตัวนะครับเขาก็เลยเดินไปไปเรื่อยๆเดิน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 มุกเดิมอีกแล้ว โอ้โหคนจะไม่หาเนี่ยนั่นแหละเขาก็เดินไปเรื่อยๆเดิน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  ถึงไหนแล้วนะ เขาเดินใช่ เขาเดินไปจนถึง หยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน หิวข้าว แฮ่
Two hours later.
หลังจากกลับมาจากกินข้าว ก็สวัสดีครับ ผม Mezukung นะฮะ เล่านิทานถึงไหนแล้วนะ เอ่อ ถึงตรงไหนวะ อ๋อ ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะมี ขอเปิดพัดลมแป๊บหนึ่งร้อน ฟึบ โอเค เปิดพัดลมเสร็จแล้ว โอ้ ขอบคุณครับ นี่แหละลมจากสวรรค์ ถ้ามีเสียงพัดลมเข้าไมค์ก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีร้อนจริงๆนะฮะ ตอนนี้นะฮะ ประเทศไทย โอเค จำได้ว่ามีเด็กชายเม ไม่ใช่เมสุ เด็กชายเมหมวกแดง ใช่ใช่ เด็กชายเมหมวกแดง กำลังจะไปเยี่ยมยายที่ป่วยอยู่ แล้วกำลังเดินไปเข้าไปในป่า เออ ใช่ ไปในป่า แล้วเขาก็เจอนกตัวหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ไปเจอลูกหมูที่อยู่บนต้นไม้สามตัวพร้อมกับพ่อแม่ของเขานะฮะ ก็คือมีหมูทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีหมูห้าตัวนะฮะ แล้วมันดึกแล้วเขาก็เลยไปขอพักพิงพักอาศัยกับพ่อแม่หมูนะครับ เราไม่เห็น เราไม่ได้นอนกับลูกหมูนะ เพราะว่าลูกหมูเขาลงมาข้างล่างนะ ลงมาใต้ต้นไม้แล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้นะครับ เราขึ้นไปหลังจากที่ลูกหมูเขาลงมาแล้วนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปเจอบ้านสามหลังนั่นก็คือบ้านไม้ ไม่ เอาใหม่ บ้านฟาง บ้านไม้ แล้วก็บ้านอิฐ เราเคาะบ้านฟาง บ้านฟางก็แตกนะครับ เคาะบ้านไม้ก็ไม่มีใครตอบนะฮะ ส่วนพอเราเคาะบ้านอิฐก็ไม่มีเสียงครับ เพราะอิฐมันหนามาก มากๆ ครับ เอาจริงนะทุกคน ผมว่านะ เก้าพัน ผมก็โอเคแล้ว เฮ้ย ผมว่าผมจะทำให้ถึง เก้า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  สี่ตัวปะวะ เก้า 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 เออ นั่นแหละ เอาเป็นว่าผมก็ไปหา ไปหา อ่า พอผม อ๋อ พอผม เอ้ย ไม่ใช่พอผม เอาใหม่ ไม่ใช่ผม พอเมหมวกแดง เคาะบ้านอิฐแล้วไม่มีเสียงตอบรับ เมหมวกแดงก็เลยตัดสินใจที่จะหยิบขวานตรงนั้นนะครับ ขวานตรงฝั่งซ้ายนะฮะ มาจามบ้านเลยนะครับ พอจามไปปุ๊บ ปัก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 บ้านโคตรจะอึด แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเมหมวกแดงทำได้นะครับ เขาก็เห็นลูกหมูสามตัวสั่นกลัวอยู่ในนั้นนะครับ เขาก็เลยตกใจว่าอ้าวกลัวอะไรกัน เสร็จแล้วก็มีอะไรโผล่มาจากข้างหลังเขาก็ไม่รู้ครับทุกคน ซึ่งนั่นก็คือหมาป่าครับเฮ้ย มันไม่ มันไม่พีคเท่าไหร่เลย เออ นั่นแหละ เอาเป็นว่าเจอหมาป่า เอารีบๆเรื่องนี้ให้จบเถอะ ผมอยากไปทำอย่างอื่นแล้ว เอ้ย เอาเป็นว่ารีบเอาเรื่องนี้ให้จบเถอะ ผมอยากไปทำอย่างอื่นแล้ว เย่ พอไปเจอหมาป่าครับ หมาป่าก็ ก็เลย พอลูกหมูสามตัวกับเมหมวกแดงก็เลยต้องวิ่งจุกในสวนในป่าเพื่อจะรอดจากหมาป่าไปได้ จากนั้นหมาป่าก็ ตี ลูกหมูไปหนึ่งทีครับ ลูกหมูตัวนั้นก็ทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับ ส่วนคนอื่นก็เหมือนพอรู้ตัวว่าโดนล้อมแล้วนะครับ ก็เลยหาทางโดยการพยายามหาเครื่องถอดรหัสนะครับ เพื่อถอดรหัส ไม่ใช่เกมนะครับ อันนี้ไม่ใช่เกมนะครับ พยายามถอดรหัสเพื่อจะเพื่อจะออกไปจากที่นี่ให้ได้ นั่นแหละครับ ส่วนลูกหมูตอนนี้นะครับ ลูกหมูตัวหนึ่งนะฮะ ลูกหมูตัวเล็กนะครับกำลังจุกอยู่ที่บ้านอิฐนะฮะผม ตอนนี้หมาป่าไม่สนใจลูกหมูตัวเล็กแล้วนะครับผมหมาป่าไปตามลูกหมูตัวที่สองนะครับ ลูกหมูตัวที่สองกำลังอยู่ตรงฟางนะครับ จุกอยู่นะครับ จุกอยู่ พับไม้ไปหนึ่งทีนะครับฆาตกรเอ้ยไม่ใช่ หมาป่าโดนตันไปนะฮะหมาป่าเปลี่ยนครับหมาป่าไปไล่เมหมวกแดงนะครับ เมหมวกแดงทำยังไงครับเมหมวกแดงจุกครับจุกหลบซ้ายหลบขวาเมหมวกแดงโดนตีไปทีหนึ่งนะฮะ เมหมวกแดงโดนตีไปอีกทีหนึ่งนะครับ เมหมวกแดงล่วงนะครับทำไมหมูเก่งกว่าเมหมวกแดงวะไม่เข้าใจช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเมหมวกแดงโดนแขวนนะครับหมาป่าก็จับเมหมวกแดงแขวนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ จากนั้นนะครับตอนนี้ลูกหมูนะครับปั่นเครื่องเสร็จไปแล้วสองเครื่องนะครับลูกหมูกำลังเดินกลับมาช่วยเมหมวกแดงนะครับหมาป่าเจอลูกหมูตัวที่หนึ่งครับลูกหมูตัวที่หนึ่งวิ่งจูกให้นะครับและให้ลูกหมูตัวที่สามไปช่วยเม หมวกแดงใช่นั่นแหละใช่ครับเมหมวกแดงนะครับถูกช่วยไปได้นะฮะแล้วก็เปิดประตูรอดออกไปได้นะครับ เย่ เย่ งงไหมผมเล่าอะไรอยู่วะผมทำอะไรอยู่ดีกว่าเอางี้ช่างมันเถอะ นั่นแหละครับเมหมวกแดงก็เลยรู้จักกับลูกหมูนะครับแล้วก็ add friend กันไว้แล้วก็เดินจากไปเพื่อไปหาคุณยายและเอากระเช้าผลไม้ หรือกระเช้าหมวกนะ ผลไม้ปะเออน่าจะเอากระเพราผลกระเพราคืออะไรวะเออเอากระเพราผลไม้ไปให้ยายนะครับผมแล้วก็เดินครับเดินตอกตอกต่ำไตตอกแตกต่ำต่อยนะฮะแต่เขาไม่รู้นะครับว่าดังบังเอิญมีหมูป่าไม่ใช่หมูป่า <laughs> หมาป่า หมูป่า ขอโทษไม่ใช่หมูป่าหมาป่าบังเอิญมีหมาป่าไล่ตามหลัง เมหมวกแดงมานะครับผม หลังจากนั้นนะครับหมาป่าก็คือด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลเขาก็เห็นบ้านของคุณยายของเมหมวกแดงก่อนนะฮะเขาก็เลย ก็เลย ไปดักรอนะครับพอไปดักเสร็จปุ๊บนะฮะ ก็เมหมวกแดงก็ เข้าไปในบ้านอ๋อหมาป่าเข้าไปในบ้านนะครับแล้วก็ไปกระทำการบางอย่างนะครับเพื่อจะจับเมหมวกแดงแดร็กนั่นเองนะครับผม แต่ว่าเมหมวกแดงเนี่ยนะบังเอิญว่าแบบ บอกเลยว่าอัจฉริยะนะครับผมเมหมวกแดงเข้ามาเห็นคุณยายแปลกไปครับ คุณเมหมวกแดงก็ถามว่าเอ้ยทำไมคุณยายถึงปากยาวขึ้นล่ะ อ่าหมาป่าที่ปลอมตัวเป็นคุณยายนะครับก็เลยตอบว่า ไม่เราไม่เราไม่ควรพูดแบบนี้เอาใหม่ เมหมวกแดงก็ถามคุณยายนะครับที่ท่าทางดูแปลกไปว่ายายครับทำไมยายดูปากยาวขึ้นยายก็ตอบว่านะครับ
โอ้ยายจะได้หอมแก้มหลานง่ายๆไงจ๊ะ
จิจิอะไรคือจิจิอะไรคือจิจิช่างมันเถอะ นั่นแหละครับเมหมวกแดงก็เลยถามต่อนะครับว่าแล้วทำไมแล้วทำไมขนคุณยายเยอะขึ้นล่ะครับ ยายก็ตอบว่า
อ๋อพอดียายป่วยยายก็เลยหนาว ยายก็เลย
เอ่อถลกหนัง สัตว์มานุ่งห่มเพื่อให้อุ่นขึ้น เย่อ๋อโอเคครับยายเข้าใจแล้ว เมหมวกแดงก็เลยถามคุณยายต่อว่า แล้ว แล้วทำไมคุณยายเย็บเย็บเย็บคืออะไรวะเย็บเย็บไม่ใช่เย็บ <laughs> คุณยายทำไมคุณยายเล็บยาวจังล่ะครับฮะฮะฮะ คุณยายก็ตอบว่า อ๋อ ยายจะได้ หยิกแก้มหลานง่ายๆไงล่ะ เย่ เมหมวกแดงก็เลยตอบว่าหลอกกูไม่ได้หรอกอื้อแล้วก็ควักลูกซองในกระเช้าผลไม้นะครับมายิงหมาป่า เย่ เร็วอะเร็วโคตรเอาเป็นว่านั่นแหละครับเมหมวกแดงก็ปลอดภัยมาได้แต่ว่า หารู้ไหมนะครับผมคือว่านะ เรื่องเนี้ยกลายเป็นว่าคุณยายของเมหมวกแดงนะครับหายไปไหน ยังเป็นคำถามอยู่จนทุกวันนี้ ว่าคุณยายเมหมวกแดงไปไหนนะครับดังนั้นการเดินทางของเมหมวกแดงในการตามหาคุณยายก็ได้เริ่มต้นขึ้น จากจุดนี้นี่เองครับผม และยังมีคำถามอีกมากมายเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ อย่างแรกนะครับ ในป่ามีอิฐให้หมูสร้างบ้านได้ยังไง อย่างที่สอง คุณยายของเมหมวกแดงหายไปไหน อย่างที่สามเมหมวกแดงนั้นแท้จริงแล้วเขาเป็นใครกันแน่ คำถามมีอีกมากมายไม่สิ้นสุด นอกจากนี้นะครับ ยังมีคำถามที่ว่า หมาป่าที่เข้ามาในบ้านของคุณยายของเมหมวกแดง แล้วเมหมวกแดงเอ้ยแล้วคุณยายของเมหมวกแดงหายไปไหน มึงมือแล้วบ๊ายบายครับทุกคนลาก่อนครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อมาก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย